Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
มาแล้วมาแล้วคันนี้เขาเรียกว่าน้องนางฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ หลายๆคนนะครับถามหากันเข้ามานะครับพี่ก๊อฟหรือคุณก๊อฟเมื่อไหร่จะมี Benz W211 เข้ามา วันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเราขาดหายการขายรถรุ่นนี้ไปหลายเดือนเหมือนกัน
ครับ
ใช่
หาสภาพสวยๆมาให้กับคุณผู้ชมกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเบนซ์นะครับ W211
ครับ
นะครับคันนี้เป็น
40
E240
ใช่
ครับผม
นะครับเราต้องบอกคุณผู้ชมด้วยไม่ใช่240ธรรมดา
อ่า
มันคือตัว Avantgarde
อ่า
ใช่
ซึ่งเป็นตัวท็อป
ครับ
ครับผม
นะครับคันนี้จะเป็นปี
ครับ
อ่า
2003 ให้กับผู้ชมได้ดูก่อน
แล้วก็คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าคุณผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะฮะว่าได้ชุดแต่งเป็น
ใช่
ใช่
AMG E63 นะฮะกันชน
ดูสิ
ใช่
ลิ้นคาร์บอน
นี่นะ ลิ้นแบบสภาพสวยๆเลยนะเป็นงานแบบคาร์บอนเลย
เธอโฉบเฉี่ยวมาก
ใช่
นะ
สภาพสวยเลยครับผม
ได้ชุดแต่งมาแล้วด้วย
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวให้ดูสภาพกระจังหน้า
อ่ะ กระจังหน้าสภาพสวยงามนะโครเมียมเงาๆเลยไม่มีหักฟันหลอนะครับผม
ครับ
หรูหราไหม
นี่แล้วโลโก้ดาวลอยสวยๆเลย
ใช่ฮะ
นี่ดูไฟตาสวยๆเลยนะครับเงาๆ reflector ข้างในชัดๆเลยไม่มีแตกหักนะใส่คลิก
โอ้โห สวยจริงแล้วคุณผู้ชมได้สีน้ำเงิน
งามแท้
ใช่ครับผม
ใช่
นะฮะโอ้โห
งามแท้นะฮะคุณผู้ชม
ชุดแต่งเมื่อกี้พี่เบนซ์บอกของ AMG
เป็น AMG E63 ฮะ
ใช่
ครับผม
ดูลิ้นหน้าเธอสิ
ใช่มันจะมีลิ้นหน้าแล้วมันก็จะมีตรงนี้คีบข้างๆอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ และเป็นคาร์บอนนะคุณผู้ชม
ใช่
เป็นคาร์บอน แหลมรับกับกระจังหน้าของรถเลย
ครับใช่ฮะ
นะครับ และกันชน
มันจะรับกันแหลมลงไปอย่างนี้พอดีเลยกระจังกันชนแล้วก็ลิ้น
ใช่ โอ้โห
นี่แล้วมันก็จะมีครีบข้างๆอย่างนี้ด้วย
หล่อจริง
สวยๆเลย
สวยนะ
ใช่
นะครับ
ถ้าไปอยู่ในรถผมเนี่ยสวยมากเลยนะ
ใช่ นี่ถ้าเกิดว่ารถพี่เบนซ์อยู่ในคันนี้นะ จะครบแล้วนะ
ใช่เขา
ใช่
ถ้ามีลิ้นหน้า
แล้ว
AMG นี่ครบแล้วดูสิครีบเธอเห็นไหม
ใช่ครับผม
หล่ออ่ะหล่อเลย
ดูดิ หล่อไหม
ใช่
ใช่
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ายางได้ยางใหม่ด้วย
ปี 20
ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
นี่ ดูนี้เลยนี่ยางเป็นสัปดาห์ที่36ปี20นะ
ใหม่
ก็คือยางแบบท้ายๆปี20แล้วด้วย
โอ้โห
แล้วก็เป็นของมิชลินด้วยนะไม่ใช่ยางแบบถูกๆนะ
อย่างดี ใช่ฮะ
ดูดอกซิลึกๆเลย
ต้องบอกว่ายางตัวนี้นิ่มนวลมาก
ใช่ฮะ
ใช่
นะครับ
แล้วทนนะฮะมาพร้อมล้อแม็กขอบ16
16ครับผม
สภาพสีนะฮะผมบอกเลยว่าสีนะเกือบ 100% เลย
ใช่
เต็ม
ใช่มีริ้วรอยการใช้งานเล็กน้อยจริงๆ
นะครับ
ใช่นี่ไฟเลี้ยวสวยๆใช่นี่พี่ก๊อฟย้อนมองนี้นะนี่อวกาศ
นะสีของเขายังสวยยังคมยังเงาอยู่เลย
Avantgarde นะครับ นี่คือโลโก้เขา
ตัวท็อป
นี่คือตัวท็อปนะ
ใช่
ใช่
คุณผู้ชมต้องฟังดีๆ Avantgarde
ครับผม
จะมีแอร์เสา
ครับผม
ใช่
นะครับ แล้วก็ต้องมีนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ water guard
วอเตอร์การ์ดตัว วอเตอร์การ์ดตรงรุ่นเลยสวยๆเลยครับผม
ครับ คุณลองดูสีเขาดิเงาฉ่ำไหม
ใช่
แล้วตัวถังของเขานี่อย่างบางเลยผมบอกเลยนะคันนี้นะฮะบางมากนะหัวจุดท้ายนี่สวยนะความเดิมๆของเขารถคันนี้ไม่ได้จัด
ครับผม ใช่
fitment นะฮะรถเดิมๆนะ
ครับผม
อยากได้จัด fitment เอาไปแต่งต่อได้เลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่
มาถึงด้านท้ายกันบ้าง
นี่ก็สภาพไฟท้ายด้านหลังขวานะก็สวยๆเลยนะครับผมไม่แตกหักนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็คิ้วโครเมียมสวยงามเลยรอบคันชัดๆเลยครับผม
ใช่ฮะ
นี่โลโก้ 2.6 Mercedes-Benz ไฟเบรกดวงที่ 3 E240
ครับ
ก็คือเป็น 240 ก็จริง
ครบไฟเลี้ยวซ้าย ครับผม
แต่รหัสเบนซ์ตัวนี้ 240 ก็จริง แต่เครื่องของเขาจะเป็น
เป็น 2,600
2,600 ซีซี
ใช่
กำลังเครื่องเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าถึงแน่นอน
ใช่ครับผม
นะครับ
ดู
ตอนนี้ดูด้านท้ายกันบ้างฮะ
นี่กด ปึ๊บ
ห้องเก็บสัมภาระ
พวงกุญแจยังเป็นคาร์บอนนะ
เนี่ยดูดิใส่กรอบคาร์บอนมาสวยงามเชียร์นี่
ห้องเก็บสัมภาระนะฮะ เดิมๆสวยๆนะฮะอมทุกอย่างนะฮะและใหญ่มากข้าง
ใช่ โล่งๆลึกๆใช่ครับผม
ใส่ถุงก๊อฟได้เลย
หลังนะฮะ ใช่
ใช่แล้วก็นี่พลาสติกตัวนี้ก็ยังอยู่นะ
ครับ
คล้องไว้เลยไม่ต้องจับนี่
ดูสิ
ก็หลุมยางอะไหล่เดิมตัวถาดใส่ของอะไรนี้ก็ยังอยู่นะครับผม
ใช่ฮะ
แม่แรงก็ยังอยู่ครับผม
ท้ายสวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ใช่
มากนะฮะท้ายนะฮะ
ครบนะครับ
ก็ไฟฉุกเฉินก็ยังอยู่
อยู่นะครับ
ไฟกระโปรงหลังนี้ก็ติด ดวงนี้ก็ติด
ครบนะ
ครับผม
สวยงามมากนะฮะมาถึงด้านซ้ายกันบ้างคุณผู้ชมฮะ คือตัวถังของเขาผมบอกเลยนะว่าไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังนี่สวยหมดนะฮะ
ใช่
ตำหนิการใช้งานเล็กน้อยฮะอาจจะมีรอยขนแมวพวกนี้เล็กๆน้อยๆ
ใช่
นิดหน่อย
เท่านั้น
ตามการใช้งาน
เลยนิดเดียวนิดเดียวกล้องยังไม่เห็นเลยนิดเดียว
ใช่ แต่คือไม่น่าเกลียดเลยคุณผู้ชมไม่
ใช่
ใช่
ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำเลยนะฮะ
ไม่ต้องเก็บเลยครับสีไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำจริงๆ
ใช่ครับผม
ครับผมสวยงามนะหัวสุดท้ายของเขา
นะครับ โอ้โห
ใช่ แล้วก็คันนี้จะได้ฟิล์มเป็นแบบโทนมืดๆนะ
ใช่
ดูแบบขรึมๆ
ครับผม
เดี๋ยวก็นี่ครับไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายก็สภาพสวยงามนะใสๆเลย ครับผมแล้วก็โลโก้อวกาศก็ยังอยู่นะครับ
ครับ ไป
ครับ
นะครับ
นี่แม็กสภาพสวยๆทั้ง4วงนะครับผม
เดี๋ยวดูไฟหน้าของคันนี้เห็นไหม
สีบางๆนี่ไฟหน้าฝั่งซ้ายก็สวยนะครับใสๆเลยไม่แตกหักนะครับผม
ครับผม ใสๆเลย
โอ้โหดูสิลายคาร์บอนเธอเนี่ยสวยจริง
ใช่
ใช่ฮะ
ๆนะครับคุณผู้ชม
ตรงนี้แหละ
สำหรับใครอยากแต่งต่อนะหาล้อขอบ18ขอบ19
เดี๋ยวดูซิว่าสด
AMG ใส่หน่อยนะ
หล่อแล้ว
หล่อเลย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูห้องเครื่องกันนะครับ พี่เบนซ์เองก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าจะเป็น
ใช่
280 ดูห้องเครื่องเธอสิเต็มไหม
เต็มเลยครับผม
เต็มเลยนะโอ้โห
ใช่
คันนี้นะฮะมาพร้อมรหัสเครื่องยนต์นะฮะ
คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส M112
ครับผม
2,600 ซีซี
ครับผม
คือบล็อกเครื่องเนี่ยมันจะเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกเดียวกับ S Class แต่
อ่า
ใช่
S Class เนี่ยเขาจะเริ่มที่ 2,800 ตัวนี้
อ่า
2,600 ก็หย่อนมา 200 ซีซี
ครับผม
แต่ body ก็เล็กลงไปเยอะคือไม่เยอะขนาดแต่ก็คือเล็กลงมา
ใช่ อ่า
อัตราเร่งเหลือเฟือแน่นอน
สตาร์ทหน่อย
ได้เลยครับผม
นี่ก็ดูนี้ก่อนนิดนึงนี่คันนี้แยกออยเกียร์มาเรียบร้อยแล้วด้วย
แยกออยเกียร์แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่อง ความร้อนของเกียร์นะครับ
ใช่
ดูเธอสิ
โอ้โหเป็นไง
ดูเธอสิ เป็นไง
เครื่องนิ่งๆนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้อย่างที่เราบอกนะว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะไม่เคยดมแก๊สเลย
ใช่
เครื่องเงียบมาก เป็นไง เป็นไงกันบ้าง
ครบนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายในกันบ้างเลยดีกว่า นะครับ เริ่มต้นจากแผงประตูกันเลยอุ้ม
ครับผมนี่ก็เริ่มที่หนังเขาหนังสภาพสวยงามเลยนะเป็นนิ่มๆนะครับผมสมบูรณ์เลย แล้วก็ลายไม้ตรงนี้สวยงามนะครับผมไม่มีแตกร้าวนะ
ครับผม
มือโครเมียมสภาพสวยงามนะครับผมปุ่มนี้ก็ไม่ลอกนะปุ่ม
ครับ
ครับ
กระจกก็ไม่ลอก
ครับ
แผงประตูตรงนี้เส้นด้ายสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ช่องลำโพงไม่หักเลย
ครับ
แล้วก็ข้างๆนี่ขาวสะอาดครับผม
นะครับข้างในก็อาจจะมีเลอะนิดนึงในนั้น
ใช่การใส่ของเข้าไปมีเลอะบ้างครับผม
ใส่ของเข้าไป ไม่เป็นไรครับ
กระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ลงเป็นออโต้นะครับผม
ธรรมดา
แล้วก็ขึ้นเป็นออโต้เช่นกันครับผม ลื่นๆเลย พี่เบนซ์กระจกข้างครับผม
ครับผมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับแต่ทางซ้ายนะครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
ครบสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ต่อมานะฮะโอ้โหสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือภายในของรถคันนี้นะ
ครับ
คือบอกเลยนะว่าเจ้าของเก่าเขารักษารถได้ดีมากนะ
ใช
ดูสิ
่
เบาะภายในนี่โคตรใหม่คุณผู้ชม
ดูสิ
คุณดูดิใช่คุณดูดิแล้วคือเบาะของเขานี่หนังเหนิงทุกอย่างสวยงามไม่แตกไม่ขาดนะฮะได้เลยไม่มีร่นนะเบาะนี่แน่นปักเลยคุณผู้ชมลองดู
ใช่
โอ้โห
ดูสะอาดมาก
เบาะนั่งพนักพิงใช่ฮะต่อมาก็ต้องเทสระบบไฟฟ้าฮะ
สะอาด
ครับผมเริ่มที่เดินหน้านะครับ แล้วก็ ถอยหลัง ก็กระดกข้างหลังนะครับนี่กระดกขึ้น ลงแล้วก็กระดกข้างหน้าขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลงแล้วก็หัวหมอนขึ้น แล้วก็หัวหมอนลงครับ
ครบนะครับ
ครบเลย
เป็นไงกันบ้างฮะแล้วก็ ต่อมาให้ดูก่อนนะฮะว่าการรักษารถของเขาคุณลองดูพรม ของเขาเนี่ยไม่ให้โดนพรมโรงงานเลยนะ
ใช่
เขาแบบว่าเป็นพรมสั่งตัดใหม่เป็นลักษณะของ
ใช่สั่งตัดมาเข้ารูป
สี่มิติ
สี่มิติ
ใช่ฮะก็คือรอบทั้งคันเลย
ครับผม ใช่
อ่า
นะฮะหน้าหลังนะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะว่าพรมข้างในนี่ยังสวยงามอยู่
ใช่ไหนๆก็อยู่นี้ขอถอยมาอีกนิดนึงเลยนะนี่สครับเพจ
อ่า
Mercedes-Benz ตรงนี้ก็สวยนะ
อ่า
ใสๆเลย
ครับ
มาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและสวยงามนะความเดิมของเขานะคอนโซลของเขายังอยู่ในสภาพที่ดีเรียกได้ว่าดี 100% เลยดีกว่านะไม่มีแตกไม่มีหักขาดเลยนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
มาถึง control แอร์ทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะสิ่งที่คุณไม่ใช่ของเดิมของมันก็คือ
จอ Android
วิทยุ คุณได้เป็นจอ Android ที่รถผมยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
อ่า
<laughs> ผมยังเป็นจอเดิมอยู่เลย
ได้ Android มาด้วย
ใช่คันนี้ได้
ใช่
Android ตรงรุ่นของมันนะ
น่ะแล้วก็เป็น Android แบบแท้ๆนะเห็นไหม ย้อนกลับกันนี่เห็นไหมไม่เป็น Android แท้นะ
และอย่างไวอ่ะ
เนี่ยทัชเรื่อยๆเนี่ยทัช
คือไวมากอ่ะตัวนี้ผมลองเล่นแล้วไวมากอ่ะ
ต้องเรียกว่า touch screen แท้ๆเพราะบางรุ่นเนี่ยเขาเรียกจิกสกรีนพี่กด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 จอก็ไม่ไปนี่เบาๆนุ่มๆ
ใช่ อ่า อ่า อ่า
เห็นไหมก็ Google Map มี YouTube มี Play Store โหลดเพิ่มได้เลยตามอัธยาศัย
โอ้โหสบายเลยนะฮะคุณผู้ชมมา
ครบนะครับ
ครับผม
ถึงลายมงลายไม้ของเขาก็ยังสวยงามไอ้ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลากดนะฮะมันก็จะไม่พับขึ้นมาแล้วไม่
ครับ มันจะไม่ปรับมา
pop up ขึ้นมาเพื่อใส่แผ่นซีดีนะ
ใช่
ครับ
พอเราเปลี่ยนจอก็เป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมแ
ใช่
ใช่
ต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้จอเดิมก็สับกับรถผมได้
<laughs> พร้อมเลยใช่ไหมพร้อมเลย
<laughs> พร้อมเลยให้ไวเลยนะ
นี่หัวเกียร์
อ่ะ หัวเกียร์คุณเห็นไหมฮะ Avantgarde นะฮะบ่งบอกได้ว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะลายมงลายไม้คอนโซลตรงกลางทุกอย่างผมชอบตรงนี้มากเลยพี่
อ่า
ครับ
ก๊อฟไหม
อ่า
แต่มันขาดอย่างเดียวคือมันขาดวิทยุไอ้ตัว
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์มัน
อ่านะถ้าเกิดมีก็ยังจะดี
นะ ใช่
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 คือตัวผมมันไม่มีผมว่าอยากไปใส่ให้มันครบๆนะเนี่ยโอ้โห
ก็แนะนำคุณผู้ชมถ้าเกิดแต่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วโทรศัพท์อ่ะต่อให้มีก็ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่แนะนำให้คุณผู้ชมไปต่อไปหาในกลุ่ม
อ่า
W211
อ่าอ่า
ครับ
ว่ามีใครขายไหม
ใส่ให้มันครบนะโห
จะได้ใส่ครบ
เจ๋งมากเลยใช่
ก็ดูสวย
ใช่คือแป้นมันอยู่สายมันอยู่แล้วอ่ะมัน
ใช่ ใช่
ใช่
ขาดแค่เครื่องอีกนิดเดียวเอง
ขาดแค่ตัว
รถผมนี่ไม่มีทั้งยวงเลยหายไปทั้งยวงเลยนะฮะ
ใช่
ใช่
ครับผม
เพื่อความครบนะฮะ <coughs> เดี๋ยวมาดูทางด้านฝั่งคนขับกันเลยดีกว่า
มา
นะครับ
ขอเริ่มที่ท่อนบนนะก็สภาพหนังสวยงามเลยเป็นหมูนุ่มนะครับนี่นุ่มๆนุ่มๆเลยแล้วก็ลายไม้สภาพสวยงามนะเงาไม่มีแตกนะครับผมปุ่มไม่ลอกโครเมียมเงาๆปุ่มตรงนี้ไม่ลอกนะครับผม แล้วก็ช่องลำโพงไม่แตกหักนะข้างล่างนี่ขาวจั๊วะสะอาดเลย
ครับ อ่า
แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับผม ลง แล้วก็ขึ้นเป็นออโต้นะครับผมเดี๋ยวลงอีกทีครับผม ปึ๊บปรับข้างไฟฟ้านะครับผมขวา ซ้าย ขึ้น ลง ครับผม
ครบนะครับ
ก่อนพี่ก๊อฟไปทางนั้นผมขออนุญาตไปนิดนึงผมจะกดตัว
อ่า
M แล้วก็1ผมจะคาไว้อย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวจะให้ดูต่อว่ามันคืออะไร
อ่า
โอเคครับผมมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็บอกได้เลยนะฮะว่า ปิงเจ๋งเลยคุณลองดูเลยโอ้โหแม่เจ้าเธอนี่ช่างเนียนตาจริงๆคุณดูนะโอ้โหเป็นไงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีชำรุดไม่มีทรุดแน่นปากทั้งเบาะนั่งรับนักพิงกันจริงๆนะคุณผู้ชม
อ่า อ่า
ต่อมาฮะน้องอุ้ม
ครับผมนี่
ระบบไฟ
ปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมเริ่มที่เดินหน้า แล้วก็ ถอยหลัง แล้วก็กระดกข้างหลังนะครับผม ขึ้นลงกระดกข้างหน้าขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็พนักพิงไฟฟ้านะครับผมขึ้น ลงหัวหมอน อันนี้ลง แล้วก็ขึ้นนะครับผมใช้ได้ครบรบกวนพี่เบนซ์ ปรับเบาะให้ปรับพวงมาลัยไฟฟ้าให้ผมก่อน
โอเคผมปรับพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะยืดพวงมาลัยมันจะได้สี่ทิศทางนะคุณผู้ชมนะไหนไหนก็ไหนไหนแล้วก็เทสด้วยก่อน
ขึ้น ออก ครับผม ครับ
ยืดอันนี้หดนะ
ครับผม
ลง
ลง
ขึ้นผมไว้แค่นี้นะฮะ
ครับผม แล้วเมื่อกี้ที่ผมกดขออนุญาตกด M1 ไว้คือการผม
อ่า
memory เบาะ
ใช่
ตอนนี้เราจะกลับตำแหน่งที่ผม memory ไว้ก่อนหน้านี้คือผมกดเลข1ครั้งเลย
อ่า
เห็นไหมทุกอย่างกลับหมด
เขาก็จะกลับเข้าตำแหน่งเดิม
กลับหมด
ใช่
พวงมาลัยก็กลับไปที่เดิม
ที่เราถนัด
ใช่ก็คือตำแหน่งที่เขากลับเนี่ยมันจะมีเบาะมีพวงมาลัยแล้วรบกวนพี่ก๊อฟตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ใหม่
อ่า อ่า อ่า
นี่ผมปรับขึ้นแบบให้มันเพี้ยนไปนะ
อ่า
ผมกดเลข1เห็นไหม มันก็จะกลับ
มันก็จะกลับตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิมให้เราด้วย
ก็คือว่าบางทีคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าสามีภรรยา
ใช่
นะครับขัดใช้รถร่วมกัน
ครับ
สามีถนัดแบบนี้ภรรยาถนัดแบบนี้
ครับผม
เราก็เปลี่ยน memory chip ของเบาะได้
ใช่ ก็เมลีได้ปกติเลยและได้ถึง3ตำแหน่งด้วย
อ่า ใช่นะครับ
ใช่ฮะ
และคันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า full service มา
ครับ
ก่อนที่จะขายเนี่ยเจ้าของเก่าเขา full มาแล้ว
ครับผม
มีบิลอยู่หน้าเก๊ะพี่เบนซ์
ใช่ฮะ
เพียบเลยนะครับ มีบิลอยู่นะคู่มือก็มีเห็นไหมฮะ
นี่ฮะมีบิลมีอะไรของเขาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
บินจะอยู่หน้าเก๊ะ มีไหม แสดงว่าอยู่กับเล่ม
อาจจะอยู่กับซองเอกสาร
น่าจะอยู่กับเล่มฮะ
อยู่กับซอง
แล้ว
ให้ดูก่อนคู่มือนะฮะ
เอกสาร อยู่ที่เล่มนะครับ
คู่มือประจำรถ E-Class นะฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยวตอนคุณผู้ชมมารับรถเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบิลเนี่ยเขา service มาถึงมาก
ครับผม
นะครับ
ต่อมาที่พวงมาลัย
ต่อเลย
multifunction ของเขานะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะฮะว่าของเขาควบคุมได้สี่ทิศทางนะคุณผู้ชมนะฮะลองมาดูสภาพพวงมาลัยนะฮะหุ้มลายไม้นี่ผมบอกเลยนะฮะว่าสวยงามนะฮะหรูมากเหมาะกับการเป็นรถ
ครับผม
luxury หรือแบรนด์ที่ใหญ่โตดังๆขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะโลโก้เบนซ์ยังสวยงามนะมาถึงด้านไมล์กันบ้างดีกว่าฮะคันนี้นะวิ่งมาเพียง
ครับผม
162,631 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์แน่นอนคุณผู้ชมถือว่าวิ่งน้อยนะไม่เยอะนะคุณผู้ชมนะต่อมาที่บนหัวผมเนี่ยนะฮะไฟพวกนี้มันใช้อะไรได้บ้างนะผมจะกด
ครับผม
ไฟอ่านหนังสือขวาซ้ายอยู่นี่
ไม่ติด มันอยู่ตรงนี้ครับผมพี่เบนรบกวนปิดหน่อยเดี๋ยวผมเอามือให้
โอเค ปิด
เห็นไหมจับไปแล้ว
ปิดนะปิดเปิดติดนะฮะแล้วก็
ครับผม
อันนี้เป็นไฟด้านหน้านะครับ
ครับผม
แล้ว control ตรงนี้ก็เป็นข้างหลังนะคุณผู้ชมพอกดปุ๊บ
กดแล้วจะติดข้างหลัง
เห็นไหม
ติดแบบเป็นดิมด้วยนะสวยเลยสวยเลย
เป็นดีมด้วย
ครบนะฮะคุณผู้ชม ต่อมามาดูข้างหลังบ้าง
นี่ก่อนไปนี่มันนี่โหนั่งรออยู่นี่ขอดูเลขคัสซีตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่นะ0680นี่นะผมกดมาเป็น0680
อ่า อ่า
E220 นะครับผมแล้วก็
240
<laughs> ขอโทษครับ
อีบ้า
<laughs> E240
เออ
แล้วก็เป็นรถสเปคไทยนะครับผมนี่ภายในภายนอกสีตรงนะครับแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกปี 2003ออกโรงงานก็ปี
อ่า
2002 ไปปลายปีแล้วก็จดทะเบียน
อ่า
2003 ตรงนะครับผม คันนี้เกียร์5 speed นะ
อ่า
เดี๋ยวนะขอเลื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะนี่ Avantgarde แก๊สแล้วก็เป็นเครื่อง6สูบแล้วก็
อ่า
2.6 ลิตรตรงครับผม
ตรงทุกอย่างตามตำราจากโรงงาน
ใช่
นะครับอันนี้ก็คือ VIN code ของเขา
ครับผม
นะครับ
มาเริ่มกันที่ด้านหลังต่อนะครับผม แผงนี้ก็บุนุ่มนะสมบูรณ์เลยนุ่มๆครับผมหนังสวยๆเลยลายไม้สวยๆโครเมียมสวยๆนะครับผมมือเปิดกระจกนี้สวยๆนะครับผมเส้นหน้านี้ชัดๆเลยแล้วก็ช่องลำโพงไม่แตกหักนะครับผม
อ่า ครับ
กระจกไฟฟ้านะครับผม ลง แล้วก็ขึ้นลื่นๆครับผมเป็นออโต้นะครับ
อ่า
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับประตูฝั่งด้านซ้ายของผมกันบ้างดีกว่านะฮะเริ่มจากหนังก่อนเลยสวยงาม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยผมจะต้องบอกว่าน้องอุ้มเนี่ยลืมเทสตรงนี้ให้ดู
จิ้มจิ้มชุบ
เบาๆเห็นไหม
นี่ ครับผม
ยังใช้งานได้อยู่นะ
เก๊เคบุรี
ครับใช่
ใช่
โอเคครับผมมาทางฝั่งซ้ายของผมนะฮะอย่างที่เราบอกนะหนังของเขาอยู่ในสภาพที่ perfect มากๆนะฮะสวยงามนะใหม่ๆกิ๊บๆเลยคุณดูนะฮะเก๊เคบุรีไม่ใช่ว่ามีทางนั้นทางเดียวนี่ทางผมก็มีนะฮะยังอยู่นะฮะสมบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมนะลองมาดูด้านล่างกันบ้างนะฮะช่องลำโพงอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะฮะลายไม้ทุกอย่างสวยงามฮะ
อ่า
test ระบบไฟฟ้านะฮะนี่ โอ้โห ลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะฮะและอย่างที่เราบอกนะฮะว่าคันนี้นะขึ้นชื่อฮะว่าเป็น
ลื่นๆครับ
Avantgarde มันมีอะไรที่แตกต่างกับตัวคลาสสิกหรือว่าตัว
อ่า
Elegant กันบ้าง แอร์เสา
แอร์เสา มี
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
สองฝั่งนะ
แล้วก็ตรง
อ่า
ตรงนี้
กลางนี้
ปรับได้
นะฮะมันปรับได้ควบคุมอุณหภูมิได้นะฮะ
อ่า
จะให้ร้อนจะให้เย็นควบคุมลมได้ซึ่งถ้าตัวต่ำกว่านี้เหมือนรถผมเงี้ยก็จะปรับไม่ได้ก็แค่จะมีแค่ช่องแอร์ออกมาเฉย
ใช่
อ่า
เป่าออกมา
ก็คืออันนี้เขาจะปรับได้แบบเขาเรียกว่า4โซนเลยนะก็คือหลังซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหน้าขวาแยกกันไปเลย
ครับ แยกกันเลย
อ่า ครบนะครับ
ต่อมานะฮะลองมาดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะคุณผู้ชมนะเริ่มจากหนังของเขาคุณเห็นไหมว่าเป็นหนังเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างหนังของเขาไม่มีชำรุดไม่มีแตกไม่มีขาดได้นี่โหเรียงตัวกันอย่างกับมดเดินเลยนะฮะยัง
อ่า
ครับผม
สวยงามนะฮะคุณผู้ชมและเบาะแน่นมากนะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมขอตรงนี้สักนิดนึงผมชอบมากรถที่มันมีเท้าแขนตรงกลางนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
เปิดมานี่เห็นไหมไว้ของได้ด้วย ไว้แก้วน้ำได้อีกซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะ
วางแก้วได้
รบสมบูรณ์ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะฮะข้างในอ่ะแล้วก็ออปชั่นด้านหลังนะฮะพี่ก๊อฟนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะหัวหมอนนี่มันบังลูกตาเวลาคนขับนะฮะ
ครับ เนี่ยลงเลย
คุณดู
ลง
พร้อมเพรียงกันเลย
ไง
ใช่ฮะ
หัวหมอนไม่พอดูสิฟิล์มมันมืดจะทำยังไงอ่ะ
อ่ะ มันมืดทำไง
พม่าลงสิครับ
โอ้โห
ดูสิ
ลงไปเลย
ครบแล้ว
ทุกระบบใช้งานได้นะฮะครบถ้วนเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดู สวดทรงองค์เอวเธออีกรอบหนึ่งน้องอุ้มปิดประตู ดูสิดูทรงเธอสิ หล่อไหม ผมว่าไม่ตกยุคและยังดูโฉบเฉี่ยวอยู่นะครับ
ใช่
ใช่ฮะ
ดูดิ โอ้โห หล่อจริงๆนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยโชคดีมากเพราะราคาที่จะไม่เปิดราคาที่จะเปิดเนี่ยถูกมาก
ใช่ ใช่ อะไร
เดี๋ยวไปดูบนรถกันแล้วกัน
ก็
ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ในเจ้า W211 E240 Avantgarde
ครับ
ตัวท็อปคันนี้ คุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะมันจะมีรหัส200 220 220 240 280แล้วก็จะมีเป็นคลาสสิกเป็น
ครับ
Kompressor Elegant เป็น Avantgarde อันนี้คือท็อปสุด
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะดูสิ
นี่ผม
สวยงามนะฮะ
ช่องสวยๆวิทยุฟอนต์เป็น Android นี่เป็น
Android
Android แท้ๆนะ นี่ลื่นๆทัดนิ่ม
ใช่ฮะ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ๆใช่
ครับ
ทุกอย่างนะครับ
แล้วก็หน้าจอก็ขึ้นปกตินะนี่พวกนี้ก็กดเลื่อนเปลี่ยนได้ปกตินะครับผม
ใช่ ภายในสวย
ใช่
ใช่
รถนิ่มมากต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมนั่งข้างหลังเนี่ยรถคันนี้เนี่ยความนิ่มนวลเนี่ยแทบจะเป็น
ใช่
S Class อยู่แล้วนะ
ใช่
โอ้โห ดูเธอสิอ่ะหัวหมอนเอาขึ้นให้อันนี้คือต้องใช้ระบบมือจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะลงอีกรอบนึง
ครับ
กดโล่ง
ตึมเอาม่านลงหน่อยมันมืด เห็นไหม สว่าง
นี่แล้วก็ดูไฟบนหัวพี่ก๊อฟกดปุ๊บก็จะติดแบบเป็นดิมขึ้นมาด้วยนะสวยๆเลย
นะครับ เห็นไหม ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องการขับขี่กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวลงคอสะพานกันเนี่ยนิ่มๆนะเนี่ย
โหนิ่มและเงียบนะ
ใช่ เดี๋ยวขอถนนโล่งก่อน
โอ้โหได้นั่งรถสบายๆอย่างนี้แหละชอบจริงๆเลยนี่ขุมพลัง
ดูดิ ดู
ของ 240 นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ดู โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยยิ่งลอยตัวยิ่งขึ้น
นี่นั่งนี่ก็ต้องจิกเบาะไปเรื่อยนะครับโอ้โหตายแล้ว
นั่งไปเก่งไปเลย
ใช่
นี่นะอ่ะไหนๆมาแล้วส่งมาต่อเนื่องขึ้นเลย
อ๋อ อ้าวจำคอสะพานเอาจำเอา
เฮ้ย
จำ
อีกทีเอาอีกทีเอา
เอาสิอ่ะ
ทดลองเบรกด้วย
เป็นไง
เบรกเอาให้
เบรกอีก
เบรกตึ๊บเดียวอยู่
หมด
พากูครบเลยเว้ย
ก็บอก
โอ้โห
เลยว่าเครื่องยนต์เมื่อกี้อัตราเร่งสมบูรณ์มากครับผม
อ่า
ก็อย่างที่เราเห็นเลยตอนรอบมันก็มาไวนะแต่พอมันยิ่งลอยตัวเนี่ยมันไปแบบฟิวเลย
อ่า อ่า
ใช่
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้ก็เห็นเลยครับต่อนิ่มๆนะแล้วก็ช่วงล่างเมื่อกี้ก็ สมบูรณ์เลยจำคอสะพานไม่มีเลยเมื่อกี้ตอนลงสะพานเนี่ยน่าจะเห็นว่าผมลงมือเดียวด้วย
โอ้โห
อ่าโคตรนิ่งอ่ะ
ใช่
ไม่มีดึงไม่มีอะไรเลยแล้วแบบเมื่อกี้โยนด้วยนะแบบโหช่วงล่างนึบนึบเลย
โคตรนิ่ง ใช่
ไม่มีกุ๊กไม่มีกั๊ก
ใช่ความสมบูรณ์ไม่มีกุ๊กไม่มีกราฟ feel ช่วงล่างก็บอกเลยว่านุ่มนวลมาก
คือต้องบอกว่าเจ้า211เนี่ยมันนุ่มจริงๆ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ใช่
นะ
โอ้โหมันดีมากไม่งั้นผมไม่ใช้หรอกครับ
จริงอันนี้ยอมรับจริงๆแล้วแอร์เย็นฉ่ำมากแอร์เนี่ยเย็นสบายเลย
เออพี่กอฟผมเมื่อกี้ลืม ใช่เมื่อกี้ผมลืมอีกอย่างด้วยนี่ Tiptronic ตรงนี้
อ่า
นี่ตอนนี้เราอยู่ดีนะผมผลักแบบ1
อ่า
4 3อ่ะ3ดึงละกดไปที่3ปึ๊บ
อ่า
ขึ้นสะพานนะ
อ่า
นี่จำเลย นี่นะขึ้นมือเดียวนิ่มๆนี่แล้วก็4อ่ะแล้วนี่แล้วก็ดู
อ่า
cruise control นะครับผมนี่60ล็อกความเร็ววิ่งนิ่งๆไปเลย
อ่า
อืม
อ่า
แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นริม ปึ๊บนี่ไฟริมขึ้น
อ่า
แล้วเรากดไว้เห็นไหมผมก็จะเหยียบให้เหยียบยังไงมันก็จะวิ่งได้ไม่เกิน
อ่า
อ่า
70ก็คือระบบริมก็คือ
ล็อกคันเร่งไว้
ย่อมาจาก limit
อ่า
ก็สมบูรณ์ครับผม
ครบนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เกี่เอออย่างเมื่อกี้พี่ก๊อฟโชว์เอ้ยพี่เบนโทรศัพท์ไปใช่ไหม
อ่า
อ่า
นี่จะให้ดูเก๊ะนี่มันก็ยังข้างในอ่ะใต้โทรศัพท์อีกทีมันมีนี่อยู่นะ
อ่า อะไร
แล้วตรงเนี้ยมันเป็น cool box
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ย
ลืมเลยใช่
เมื่อกี้พี่เบนเปิดจากเก๊ะบน
ก็คือที่ไว้เกะล่างเนี่ยข้างในนี่เป็น cool box ด้วย
ใช่
นะคุณผู้ชมซึ่งใช้งานได้และเย็นด้วยนะ
เย็นนะ
ก็คือแช่น้ำได้
เอามืออ่างๆนี่เย็นเลยนะ
ใช่ ก็คือจะเย็นตามอุณหภูมิตู้หน้าที่เราเปิดไป
อ่า
ก็เย็นตามประมาณนั้น
ก็ใช้งานได้ครบ
ครับผม
จัดให้คุณผู้ชมเลยดีกว่า
ครับ
วันนี้นะครับจัดให้คุณผู้ชมในราคาพิเศษ
อืม
ไปเช็คราคาก่อน
ครับ
ถ้าเป็นอวังกาศเนี่ยซีกว่า
ใช่
นะครับ วันนี้เราจัดให้เท่าไหร่ดีพี่เบนซ์เอาแบบคุณผู้ชมชื่นใจชื่นใจหน่อย
คันนี้นะฮะ เรียกได้ว่า เปิดในราคา elegant น่ะ 389,000
389,000 บาทเท่านั้น
ใช่คุณได้แค่ตัว elegant นะแต่วันนี้ผมให้อวังกาศคุณ
อวังกาศไปเลย
เออ
โอ้โห นะครับเขาเรียกว่าโปรปลดล็อกดาวน์นะครับตอนนี้คุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะเริ่มเดินทางได้
อ่า
ครับ
ออกมาซื้อรถได้ จัดไปครับมาลองขับกันก่อนซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ข้างล่างแล้วกันครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ